ท้องก่อนสิบสองสิบสามตัว ท้อง
สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้อยู่กับผมปรวรรต ชาแนลเช่นเคยนะครับ มื้อนี้ก็ออกนอกพื้นที่นะครับ มื้อนี้ก็จะพามาชมบรรยากาศคอกหมูคอกน้อยๆแล้ว กับบรรยากาศ
คิดฮอดอีเงินเด้
ริมฝั่งเขื่อนนะครับผม
มาบุกซะละ
ย่างไปอีกบ่จัก
เดินไหวไหมลูก
มื้อนี้ก็มากันทั้งครอบครัวนะครับ พ่อแม่ลูก
ไก่
อืมไก่
ไก่กระโดดกระโดด กระโดด บัว มอมอ แม่บัวมอ
รอบๆคอกหมูเพิ่นก็จะมีคอกงัวนะครับแล้วก็มีบ้าน
ขึ้นไหวไหม
แล้วก็ มีสวนพริกนะครับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ตันตันอย่าขึ้น ตันต้องไปทางนี้
ใกล้ๆกับ ไอ้ฝั่งเขื่อน หางเขื่อนสิรินธรนะครับ
น้ำอะไรอ่ะ
มีสวนพริก แล้วก็ปลูกผักปลูก
น้ำเขื่อนรินธร
หญ้าไว้กินนะครับ
น้ำ
สวนพริกกำลังงามเลยนะครับ
ค่อยๆเดินเดี๋ยวล้ม
ก๊อกน้ำอะไรอ่ะ ก๊อกน้ำอะไร ก๊อกน้ำอะไรอ่ะ
ก๊อกน้ำไปให้หมูกินไป
ก๊อกน้ำ ทำไมดู
อย่าไปปีนเดินไปตามทางนี่
ก๊อก
ไม่ใช่ไม่ใช่มาทางนี้ ผักสวนครัวเพิ่นค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นลูกหมูเพิ่งหย่านมไป สามสี่ วันนะครับ อายุก็จะประมาณ สามสิบ วันเนาะครับ แม่เขาก็เป็นสัดนะครับ พร้อมที่จะผสม ลูกหมูกำลังสวยเลยครับ อ้วนตุ๊บๆเลย
ลูกเป็นไร ลูกจะเป็นไร ลูกจะ
สิบสองตัว โอ้ สิบสองตัวพู้นเดะนี่ บ่ สิบสามบ่ <laughs> เออ มันดกอยู่ตัวนี้ <laughs> โอ้ เคยได้สิบสี่สิบห้า มันดกอยู่นะคะ อุดอุด โอ้ บรรยากาศดีแฮะ ข้างหลังก็เป็นเขื่อน
บรรยากาศดีแฮง
เนาะ เป็นเขื่อน มอมมันมอมเล่นอยู่ตลอดแล้วเว้ย
ดีแฮงเลย
บ่ อย่าไปเล่นน้ำขี้หมู
อยากเฮ็ดเรือนใกล้ริมน้ำอะเนาะ
อืม
แต่น้ำท่วมเลยเนาะ
น้ำท่วมของตูติ อย่าทำลูกอย่าทำ ไม่ได้ไม่ได้ มันจะเชื้อโรคเข้าเท้า ท้องก่อนสิบสองสิบสามโต คอกนี่ได้สิบสาม
โอ้ยกันนี่สิ